ก็ฝากกดไลค์วิดีโอให้ผมด้วยนะครับสำหรับตอนใหม่วันนี้มาแน่นอนครับผม อีกตอนหนึ่งไปรับชมรับฟังกันเลยครับ
ข้าเป็นลูกศิษย์ของตัวเองเนี่ยนะ ตลกสิ้นดี ลี่หยุนเสี่ยวยังคงเก็บตัวเพื่อฝึกฝนเพิ่มระดับการบ่มเพาะพลังของเขา แม้ว่าข้าจะได้รับการบาดเจ็บจากการโจมตีของลั่วหยุนเซียงเมื่อไม่กี่วันก่อน แต่ว่าในตอนนี้ลมปราณเพลิงหยางบริสุทธิ์ของนางนั้นถูกร่างกายของข้าดูดซับไว้จนหมด ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการรักษาการบาดเจ็บของข้าในครั้งก่อนอย่างมาก ลมปราณเก้าหยางเพลิงนี้เป็นสมบัติของสำนักตำหนักสวรรค์ เมื่อครั้งก่อนนั้นฉีหงหยานนางเคยได้พูดไว้ว่าสตรีที่ฝึกฝนลมปราณนี้ ถ้าหากนางมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับผู้ชายคนรักของนาง สตรีนางนั้นจะทิ้งเศษเสี้ยวลมปราณนี้ไว้กับร่างกายของคนรักของนาง <laughs> แบบนี้ข้าสงสัยจริงๆว่าคนที่ได้ประโยชน์จากการฝึกลมปราณนี้มันคือใครกันแน่ ณ เสาหลักสวรรค์และโลก ลี่หยุนเสี่ยวนั้นเขายังคงฝึกฝนพลังวิญญาณของเขาอย่างต่อเนื่อง กายยาทอราชรูปแบบเกาะแก้วกายยานี้ร่างกายของข้าเริ่มแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ดูท่าว่าตอนนี้จะสามารถทนกับยาเม็ดกระเรียนผกผันได้ท่าว่าในตอนนี้ข้านะต้องเริ่มปรุงยาตัวใหม่ขึ้นมาเพื่อใช้กับร่างกายของข้าแล้ว
ดูแล้ว
แต่ว่านะยาเม็ดทำลายล้างนั้นวัตถุดิบที่ต้องใช้ในการปรุง ตอนนี้ข้าในห้าจากวัตถุดิบหลักเท่านั้น
มีเพียงหนึ่ง
ช่างเถอะอย่าเพิ่งคิดถึงเรื่องการปรุงยาเลย หาวัตถุดิบยาให้ได้เสียก่อน เอ๊ะ นั่นมันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย ทำไมเคล็ดวิชาการรับรู้เทพเจ้าของข้าถึงได้หายไป นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับเสาหลักสวรรค์ในโลกกัน เอ๊ะ ความรู้สึกนี้ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกัน ฮะ ฟินิกซ์อย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่สิ นี่มันโลกของจิตวิญญาณ จิตวิญญาณของฟินิกซ์อย่างนั้นเหรอ หรือว่าจิตวิญญาณของฟินิกซ์ตนนี้จะอยู่ภายในเสาหลักสวรรค์ในโลกแห่งนี้กัน บ้านะ มันจะเป็นไปได้อย่างไร สิ่งสิ่งนี้นั้นคือสิ่งมีชีวิตในตำนานของโลกใบนี้นะ แม้แต่ข้าเมื่อชาติที่แล้วก็ไม่เคยได้เห็นมัน ไม่ใช่สิ สิ่งสิ่งนั้นน่าจะเป็นเงาของนกฟินิกซ์ ตามตำนานเล่าไว้ว่าวิญญาณที่แท้จริงสามารถท่องไปในโลกใบนี้ไปได้ในทุกๆที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องของเวลา แต่สิ่งมีชีวิตระดับตำนานเช่นนี้จะมาอยู่ในสิ่งของที่คนสร้างขึ้นมาได้อย่างไรกัน แต่ถึงจะคิดเช่นนั้น แต่ว่าเมื่อกี้มันก็เพิ่งโผล่มาให้เราเห็นนี่ นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันเนี่ย นายน้อยหยุนคือว่ามีเรื่องเร่งด่วนขอรับ ภายในคฤหาสน์ของท่านเจ้าเมือง นี่มันเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ ตอนนี้นั้นเราได้ส่งหน่วยสอดแนมเข้าออกไปทั้งห้ากลุ่ม แต่ขาดการติดต่อจากพวกเขาทั้งหมด ซึ่งหน่วยสอดแนมสองกลุ่มสุดท้าย พวกเขาทุกคนนั้นล้วนแล้วแต่มีลูกศรทะลวงเมคากันทั้งสิ้น ดังนั้นถ้าหากว่าพวกเขาตกอยู่ในอันตราย พวกเขาสามารถส่งสัญญาณได้ทันที แต่ถึงเป็นเช่นนั้นท้ายที่สุดพวกเราก็ขาดการติดต่อจากพวกเขา จนถึงตอนนี้สองกลุ่มสุดท้ายที่ส่งออกไป ถ้าหากพวกเขายังมีชีวิตอยู่ ป่านนี้พวกเขาน่าจะส่งข่าวกลับคืนมาได้แล้ว สิ่งที่ท่านจะพูดก็คือ หน่วยสอดแนมทั้งหมดของพวกเราถูกฆ่าตายในทันทีอย่างนั้นเหรอ และพวกเขานั้นไม่มีเวลาแม้แต่จะยิงศรทะลวงเมคาขึ้นไปอย่างนั้นสินะ เรื่องนี้น่ะมันแปลกๆนะ ทหารหน่วยสอดแนมทุกกลุ่มถูกแบ่งออกเป็นห้าหน่วยรวมๆทหารที่ถูกส่งออกไปนั้นมีทั้งหมดสามร้อยนาย
ร้อย
ทั้งพวกเขานั้นไม่ได้รวมกลุ่มกันเพื่อค้นหา แต่แยกกลุ่มกันไปค้นหาต่างหากล่ะไปไม่ได้เลยที่เมื่อทหารของกลุ่มสอดแนมถูกสังหารแล้ว
เป็น
เพื่อนร่วมทีมของเขาจะไม่รู้เรื่องนี้เลย เขาว่าเรื่องนี้มันแปลกๆอยู่นะ เฮ้ย ตลอดชีวิตของข้าที่นำทัพออกรบมา นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าพบเห็นกับสถานการณ์เช่นนี้ ดูเหมือนว่าสิ่งที่ข้าพูดไปเมื่อครั้งประชุมครั้งก่อนนั้นจะเป็นเรื่องจริงนะ พวกเขาไม่ได้เกรงกลัวต่อจำนวนทหารของพวกเรา และดูท่าว่าพวกเขานั้นจะเตรียมตัวตั้งรับการโจมตีของพวกเราด้วยซ้ำเอ่อหาหยุนเซียว นี่เจ้ากำลังจะหมายถึงพวกเขามีเหล่าจอมยุทธที่อยู่ในสามเมืองนี้อย่างมากมายอย่างนั้นเหรอเขาจะมีเหล่าจอมยุทธอยู่ในแต่ละเมือง
ไม่เพียงแต่พวก
แต่พวกเขานั้นยังได้สร้างค่ายกล ป้องกันครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่นี้อีกด้วยความคิดของข้านั้นข้าสงสัยว่าค่ายกลป้องกันนี้น่าจะครอบคลุมทั้งสามเมืองนี้อย่างแน่นอน
ใน
มิเช่นนั้นแล้วจะเป็นไปได้อย่างไรกัน ที่จู่ๆก็ขาดการติดต่อทหารหน่วยสอดแนมนับร้อยคนเช่นนี้
จาก
เออฮะค่ายกลอย่างนั้นเหรอเฮ้ยหยุนเซียว ในเมื่อเป็นค่ายกลอย่างที่เจ้าพูด แล้วเช่นนี้พวกเราควรทำอย่างไรดี เออเรียนท่านแม่ทัพใหญ่ ข้างนอกนั้นจู่ๆได้มีเหตุการณ์แปลกประหลาดปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าทางทิศใต้ขอรับ เอ่อฮะ เหตุการณ์ประหลาดอย่างนั้นเหรอ เหตุการณ์แปลกประหลาดที่เจ้าพูดถึงนั้นคืออะไรกัน
คือว่าท่านแม่ทัพเหตุการณ์นั้นก็คือ
เอ๊ะ โทษทีนะ ข้านะขอตัวก่อน เหตุการณ์ที่ว่านั่น หรือว่ามันจะเป็น <laughs> นกฟีนิกซ์จริงๆสินะ